นักแสดงเหมือนกันครับ เห็นอยู่บนโปสเตอร์นี้จำได้ไหม คุ้นไหมครับ character อาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันบ้าง คาริน่าเหลียงครับ รับบทเป็นลิน ตัวละครที่ก่อนหน้านี้รับบทโดยน้องออกแบบนั่นเอง และอีกคนครับจาบารีแบงค์ครับผม รับบทเป็นแบงค์ตัวละครเดียวกับนนกุลนั่นเองนะครับ แต่วันนี้นอกจาก 4 คนเนี่ยที่น่าโดดเด่นมาก มีตัวละครหนึ่งที่ต้องจับตาครับ ตั้งแต่ตอนหนัง original แล้วก็คือ คุณพ่อนั่นเอง คุณพ่อของหนังเรื่องนี้นะครับ ได้เบเนดิกต์วองหรือพี่วองด็อกเตอร์สเตรนจ์มารับบทเป็นคุณพ่อของลินในเวอร์ชันนี้ แต่ ก่อนอื่น ก่อนจะไปพบกับนักเรียนการศึกษาใหม่ วันนี้ครับผมมีแขกรับเชิญสุดพิเศษที่จะพาทุกคนมาติวเข้าสู่โลกของ Bad Genius และเขาคือพ่อของลินรุ่น OG ขอเสียงปรบมือดังให้กับพี่เอกธเนศครับ สวัสดีครับ รบกวนนั่งโต๊ะสอบด้วยครับ เชิญครับเชิญครับ ในหนังไม่ได้นั่งนะครับ วันนี้เลยต้องเอามานั่ง โอเคครับ สวัสดีครับพี่เอก เอานี้ครับนี่ครับโอ้ย ยังไม่เริ่มเลยฮายซะแล้ว หนังเครียดเยอะใช่ไหม
ก็ เอาขำเห็นไหมเห็นไหมขำไหม
เฮ้ยได้อยู่ยังได้อยู่
วัยรุ่นขำวัยรุ่นขำ
มีใครเป็น FC พี่เอกธเนศบ้างขอเสียงอีกทีได้ไหม
โอ้ โอ้โห ได้ได้ได้
ได้อยู่ดังดังอยู่ดังอยู่
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณเอ๊ะ
โอเคเริ่มนั่งลำบากแล้ว
นั่งลำบากเลย
โอเคครับพี่เอก
ทำไมต้องเอาเก้าอี้อย่างเงี้ย
เขาเป็นโต๊ะสอบไง
โอเคโอเค
เข้าธีมมา ย้อนกลับไปนิดนึงครับพี่เอกทางนี้ทางนี้หันมาทางนี้
โทษโทษ
ไม่สนใจน้องเลยสนใจแต่แฟนคลับอย่างเดียวเลย
เอานานๆออกมาทีนึงโอ้ตื่นเต้นตื่นเต้น
ย้อนกลับไปตอนช่วงปี 2016-2017 ครับ ตอนที่พี่เอกได้อ่านบทของฉลาดเกมโกง original เนี่ย เห็นอะไรในบทภาพยนตร์เรื่องนั้นถึงต้อง say yes เลย เล่นแน่นอน
คืออันดับแรกเนี่ยก็ เห็นว่ามันเป็นบทที่มันมีโครงสร้างที่มันน่าจะเป็นภาพยนตร์ที่ดีได้ คือก่อนหน้านั้นเนี่ยเวลาบทส่งมาเนี่ยที่ให้เราอ่านเนี่ย มัน คือ พูดอย่างนี้ดีกว่านะพูดตรงไปตรงมานะว่าภาพยนตร์ไทยเราเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยนะ10 ปีที่แล้วหรือว่าแถวแถวฉลาดเกมโกงเนี่ย เรายังไม่มีโครงสร้าง ของบทภาพยนตร์ที่
บทภาพยนตร์
มันเป็นสากลทั่วๆไป
ครับ
คือเรายังเป็นบทที่แบบว่า
เรื่องราวแบบไทยๆ
เราก็เล่าไปเล่าไปอยากเล่าอะไรก็เล่าไปเล่าไปแต่จริงๆแล้วเนี่ย ภาพยนตร์ มันเป็นศาสตร์ของมันที่มันผ่านการ ทดลองมาเป็นไม่รู้ร้อยปีแล้วนะว่า จะให้มันสนุกน่าสนใจตื่นเต้นเร้าใจยังไงเนี่ย
อืม
ถ้าดูเป็นคนนักดูหนังไปเรื่อยๆจะเห็นว่าโครงสร้าง <laughs> มันมีไม่กี่อย่าง เราเนี่ยเพิ่งจะมาอยู่ในช่วงที่เราเริ่ม สนใจกับโครงสร้างของบทภาพยนตร์มาเมื่อไม่นานนั้นเองและบทฉลาดเกมโกงเนี่ยเป็นหนึ่งในนั้น
อ๋อ อืม
เพราะฉะนั้นอันดับแรกเนี่ยมันทำให้เราอ่านแล้วเราเริ่มสนใจแต่กระนั้นการที่จะตัดสินใจ รับเล่นไม่เล่นเนี่ยคือโครงสร้างโอเคมีแล้วน่าสนใจแต่ว่าแล้วประเด็นมันน่าสนใจหรือเปล่า
อ่า ครับผม
ปรากฏว่าประเด็นน่าสนใจมากด้วย
ก็เลยพลาดไม่ได้
ก็เลยคิดว่าต้องเล่นแล้วล่ะต้องเล่นแล้วล่ะ
ต้องเล่นแล้วแหละ แล้วพอเล่นปุ๊บไม่ได้แค่เล่นเฉยๆหนังเป็นปรากฏการณ์แล้วก็ส่งพี่ได้รางวัลสุพรรณหงส์อีก
ครับ
ตอนบรรยากาศตอนนั้นเป็นไงบ้างครับช่วงที่หนังเขาฉายแล้วก็ได้รางวัลด้วย
ก็ดีดิ ก็ดีก็ดีก็ดีก็ได้รางวัลก็ดีก็ขอบคุณที่ คณะกรรมการแล้วก็สถาบันต่างๆที่ให้รางวัล
แล้วรู้สึกไงครับพี่พอเขารีเมคเป็นเวอร์ชันฮอลลีวูดแล้วเขาไม่ได้เอานักแสดงทั่วไปมาเล่นเขาไปเอาเบเนดิกต์วองนักแสดงจากจักรวาลมาเวลมารับบทเป็นตัวละครเดียวกับพี่เลย เป็นพ่อของลิน
เออ เป็นพ่อของลินนะเออดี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 
ใช่ เดี๋ยวรอสักวันหนึ่งเดี๋ยวพาไปเจอด้วยกัน
โอเคได้ได้ได้
ดีลนะ
ได้ได้ได้
แล้วอีกอย่างหนึ่งครับพี่ ในมุมของพี่พี่คิดว่าอะไรครับในเรื่องราวของทั้ง Bad Genius และฉลาดเกมโกงเนี่ยที่ทำให้คนทั้งโลกเขาสนใจถึงขนาดว่าฮอลลีวูดต้องซื้อลิขสิทธิ์ไปรีเมคเลย
จริงๆเราก็ไม่รู้นะว่าเขาคิดยังไงนะแต่โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยเราคิดว่านอกจากบทแล้วเนี่ยมันมีโครงสร้างที่เป็นสากล แล้วประเด็นเนี่ยมันเป็นประเด็นที่เขาเรียกว่าอะไร คือเรามองว่าอีกอย่างหนึ่งนะที่เขาสนใจเราคิดว่ามันประสบความสำเร็จมากที่ ประเทศจีน
ใช่ครับ
เราคิดว่าอันนี้น่าจะเป็นตัวแรกที่จุดประกายที่ให้เขาหันมามองเพราะว่าถ้าตรงนั้นไม่เกิดขึ้นเขาก็อาจจะไม่รู้จัก หนังเรื่องนี้ก็ได้เพราะว่าฉายเฉพาะในเมืองไทย
ประเทศที่ใหญ่มากยังอินได้เลย
เพราะใช่ เพราะฉะนั้นประสบความสำเร็จที่จีนเนี่ย เราไม่แน่ใจข้อมูลเราถูกต้องหรือเปล่าแต่วันนั้นเนี่ยเหมือนมีคนมาบอกว่า มันเป็นหนังที่ เอาน่าจะคร่าวๆกันแล้วกันนะ ที่เราได้ยินตอนนั้นเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นหนังที่ทำเงินสูงสุด ในวีคนั้นนะที่เข้าฉายเนี่ย อันดับ6ไม่ใช่อันดับ6ของเมืองจีนนะอันดับ6ของทั้งโลกอ่ะ
โอ้ในวีที่เขาฉายในจีนนะ
คือประมาณนี้นะไม่รู้จริงหรือเปล่านะแต่มีคนมาบอกเราอย่างเงี้ยนะเราก็รู้สึกว่าอุ้ยแม่ง
ฮะฮะฮะ ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาน่าตื่นเต้นคือถึงแม้ไม่จริงอันนี้นะ ไม่ตรงก็มันเป็นปรากฏการณ์อะไรประมาณนั้น
เป็นจริงๆฮะอันนี้การันตีได้
เป็นจริงๆแต่ว่าตัวเลขอะไรเราไม่แน่ใจ
ครับผมต่อไปครับเมื่อกี้พูดถึงโครงสร้างไปเยอะพอดีคำถามนี้ต่อไปเนี่ยเป็นคำถามขำๆไหนๆแล้วก็มีรีเมคเกิดขึ้นแล้วพอมันมีรีเมคมันก็จะมีองค์ประกอบเล็กองค์ประกอบน้อยถูกเปลี่ยนแปลงไปฉันเลยแอบจะอยากถามพี่เอกนิดนึงว่า พี่เอกเนี่ยมีอะไรที่อยากจะปรับเปลี่ยนไหมครับในตัวฉลาดเกมโกง ถ้าสมมติพี่เอกเป็นคนรีเมคบ้างอยากจะเปลี่ยนอะไร
อ๋อ เราว่าอันดับแรกเนี่ยเรา ให้เรามีเมียดีกว่า
<laughs> โอ้ในเรื่องเหงามาก
เพราะว่า ฮะ
พ่อเหงามากในเรื่อง
เหงาเออน่าสงสารนะ เมียทิ้งไปไหนก็ไม่รู้นะในเรื่องก็ไม่ได้พูดนะ
ใช่ครับ
แล้วก็ เราว่า ให้เรารวยกว่านี้หน่อยก็ดีนะ
เปลี่ยนอาชีพเลยแล้วกัน
เออเป็นไม่ต้องเป็นครูก็ได้เพราะว่าเราอาจจะอาชีพอื่นอาจจะเหนื่อยไปเป็นครูก็แต่ว่ารวยหน่อยเออ
อันนี้ฉลาดเกมชิวเลยนะไม่เกมโกงนะ
หรือว่าเป็นเจ้าของโรงเรียนแม่งเลย
อ๋ออันนั้นจะโกงแล้วนะครับอันนั้นเป็นตัวใหญ่เลยนะ
เออ ตัวใหญ่เลยสิแล้วก็ให้แม่งเล่าเรื่องพ่อเลย ลูกไม่ต้องเล่าสุด
ออกแบบถอยไป
ไม่ต้องแล้วสุดท้ายเราอะแม่งโกงเอง โกงเองเออเออเราโกงเองดีกว่า
ฉลาดเกมโกงกว่า
โกงกว่าโกงระดับพ่อ
โอ้ยดีซื้อครับก็ถ้าสตูไหนฟังอยู่ก็สหมงคลฟิล์มมาแล้วหรือว่าอะไรก็
ได้ไหม ได้ไหม เอาเป็นพ่อโกงดีกว่าลูกก็โกงไปแล้วนี่ใช่ไหมแล้วรีเมคแล้วพ่อโกงเลยเซอร์ไพรส์พ่อโกงลูกมันถึงโกงไงในเวอร์ชันแรก
สนใจได้ติดต่อได้เลย พ่อโกงดีกว่า เออ
เออเห็นไหมไม่มีใครคิด
ก็คิดได้เว้ย
เออเอาไปให้เขาทำใหม่ไหม
ยอม ทำใหม่ดีก็เอา Bad Genius 2
เอา
เติม S สักตัวก็ได้ Bad Genius นะโอเค
สนุกสนุกตลกตลกตลก
สุด สนุกจริงสุดท้ายครับพี่เอก ในฐานะพ่อของลินเวอร์ชัน OG ครับอยากบอกอะไรกับลินเวอร์ชันฮอลลีวูดครับ
OG คืออะไรวะ
Original
อ๋อ original
เฮ้ยใช้คำเท่ไปขอโทษ
อ๋อคำวัยรุ่นใช่ไหม
OG
OG
พี่เป็น OG นะรู้ป่ะ
โอเคโอเคโอเค
โอเค
อะไรนะคำถามว่าอะไรนะ
พ่อลินอยากจะบอกอะไรกับลินในเวอร์ชันฮอลลีวูดครับ
อ๋อ
ลูกพี่อ่ะลูกพี่ที่อเมริกา
ไหนดูหน้า
เนี่ยคนนี้นี่ซ้ายมือนี่
อ๋อโอเคโอเค
ฉลาดให้รวย
ฉลาดให้รวยบอกอะไรดีวะ บอกว่า คิดยังไง ทำไมไปเอา เบเนดิก เบเบนเบน
เบเนดิกวอง
เบเนดิกวองเป็นพ่อ คือ เออมันน่าจะเอาอันนั้นเขาก็เป็น อะไรนะ เออ
เป็นว่องเลยเป็นทีม Doctor Strange เลยนะ
เป็นหว่องเนี่ย คนชื่อหว่องเนี่ยมันมีหลายหว่องนะ มันมีหว่องกาไว หว่อง หว่องอะไรวะไอ้ที่ในวงการหนังแล้วก็หว่องหว่องชื่อโห แล้ว <laughs> เอาเนี่ยเอา
ผมถามว่าพ่อลินอยากบอกอะไรกับลิน
พี่เอก ไม่จะบอกไงบอกว่าทำไมไม่เลือกพ่อคนนี้
จะไปบอกโอเค อ๋อจะไปนู่นด้วย
เออนู่นด้วยเลยเอาหว่องนั้นออกไป
อ๋อเท่านั้นเลย อ๋อ
เล่นมาเยอะแล้วเนี่ยหว่องอะไรเนี่ย
คือจะแย่งงานเขียนบทแย่งบทลูกแย่งงานกำกับจะเอาบทพ่อแล้วก็อีก
เออ
เอาให้ครบ
ไม่ครบมึงจะให้กูตอบอะไรนะ
คือ เอามาช่วยขายหนังจะไปแย่งงานเขาตั้งแต่ต้นจนจบเลยเนี่ย สุดยอดจริงๆ
อ่ะดีขึ้นไหม
ดีแล้วครับดีแล้ว
ตลกตลกใช่ไหม
ตลกเกินเลยอ่ะ
อยากได้อย่างนี้ใช่ไหม
สุดท้ายครับพี่เอกชวนแฟนคลับชาวไทยมาดู
ครับ
Bad Genius ในโรงภาพยนตร์กันหน่อยครับ
Bad Genius ในโรงภาพยนตร์เวอร์ชันฮอลลีวูด โอเคหลายคนเนี่ยเห็นในโซเชียลนะพูดกันว่าเออเราก็ดูแล้วนู่นนี่นั่นใช่ไหม จริงๆดูแล้วเนี่ยยิ่งต้องควรดู เพราะว่าถ้าคนที่สนใจ การดูหนังเนี่ย
ครับ
การที่ได้ดูหนังที่เขารีเมคเนี่ยมันจะเพิ่มแบบความรสชาติอีกอย่างหนึ่ง แล้วว่าเราจะดูซิว่าเอ๊ะเขาจะทำยังไงอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยถ้าเราเป็นคนรีเมคนะเราไปเบอร์นั้นเลยใช่ไหมมันก็น่าสนใจเพราะฉะนั้นจริงๆเรายังไม่ได้ดูเดี๋ยวดูพร้อมกัน เรามาดูด้วยความสนใจไม่ใช่ว่าเรารู้เรื่องแล้วเราจะไปสนุกยังไงไม่ แต่ละบทบาทที่เขาตีความการแสดงของแต่ละตัวเนี่ยใช่ไหมแม้กระทั่งตัวพ่อเนี่ย แต่ละคนเนี่ยเขาจะมีวิธีการของเขาความสนุกมันอยู่ที่ว่าเราดูว่าแต่ละคนเนี่ยเขาตีความยังไงถ่ายทอดออกมายังไงเลยไปถึงผู้กำกับเนี่ยตีความยังไง แน่นอนไม่มีใครเหมือนใครหรอกแต่ว่า อันนี้เราคิดว่ามองเนี่ยโดยส่วนตัวนะเวลาเราดูอะไรที่มันเป็นการรีเมคเนี่ย เราก็จะไปดูแบบนี้เพราะฉะนั้นก็จะชวนให้ไปดูแบบนี้กัน ครับ
ได้ครับแต่ผมใบ้นิดนึงว่าพ่อเวอร์ชันนี้เปลี่ยนอาชีพนะ
ครับ เอา
<laughs> ไม่บอกไปรอดูเองเป็นอาชีพอื่นไม่ได้เป็นครู
นี่เริ่มสนุกแล้วเริ่มสนุกแล้วใช่ไหม
เห็นไหมเห็นไหม
เริ่มสนุกแล้วเริ่มสนุก
ขายนักแสดงได้หนึ่งคนแล้วถือว่ารอดแล้ววันนี้โอเคครับขอบคุณพี่เอกธเนศครับ
เริ่มสนุกเริ่มสนุกโอเคโอเค ไปแล้วเหรอ
เรียบร้อยแล้วจะอยู่ต่อไหม
เดี๋ยวจะดูหนัง
เดี๋ยวมีเด็กๆเขามาสอบต่อ
แต่ไม่ให้เราอยู่แล้วใช่ไหม
จะสอบได้ไหม
ไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาเลยหนีเลยสอบปุ๊บหนีเลย
ไปแล้วครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่เอกธเนศครับ